สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาหาเห็ดเผาะหน่อย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอะ ตอนนี้ผมดูในคลิปพี่ของภาคอีสานนะ มันอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ ยางนาเนี่ยครับเนี่ย หลายต้นนี่เป็นดงเลยครับเนี่ย เยอะหลายต้น ต้นโหนี่ ปลูกกล้วยก็ด้วยนี่ สวนริมแม่น้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูที่มีไหม ไม่เคยเห็นด้วย แต่ภาคกลางเขาไม่หากันไง เขาหากันไม่เป็น ผมดูตามที่พี่เขาบอกอะ ให้เขี่ยพื้นดูดิ ไอ้ดินมันแข็งไง มีป่ะ มีไหม เป็นยังไง เป็นลูกๆ อะ ใต้ดินนี่ ต้นยางนี่มันนานแล้วด้วย โอ้โห นี่ เห็นต้นก็รู้ว่ามันต้องมี เขาว่าอยู่จากต้นยาง ดูสิ เคยกิน แต่ไม่เคยหา ดูใหม่ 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 เนี่ย เขี่ย เห็นมีแล้วครับ ไม่มี นี่ต้นใหญ่นี่น่าจะมีแล้วครับนี่ นี่ยางนาใหญ่ครับ โอ้โห เยอะครับ แถวบ้านผมเนี่ย เขี่ยแล้วไม่มี อยู่ใต้กกตรงนี้ มันขึ้นยังไง ผมฝังดินยังไงก็ไม่รู้ครับ เห็นที่เขาให้ดูอะ นี่มันอยู่ใต้ดิน ไม่ขึ้น แล้วไม่มีใครหาด้วยครับ มาหาเห็ดเผาะครับ ไม่มีครับ ต้นยางนาใหญ่ด้วย ขุดตรงไหนที่ไม่เจอ เดี๋ยวเย็นๆ มาดูใหม่ เนี่ยเป็นยางเยอะเลยครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยดงยางเลยเนี่ย เขาสงวนไว้ เขาปล่อยเลย มันแม่น้ำนะครับ เนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับ